สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับ เฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผม ครับหลังจากที่หายหน้าหายตากันโดนมาโดนครับผม เมื่อนี้ ตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆออกมาหน้าครับพี่น้อง มาอยู่ออกมาหาล้อนกเบิ่งครับ มาเทียหมาน บ่หมานจังได เดี๋ยวสิหาล้อนกล้อ อ่ากระรอกกระแตไปซะแล้วครับผมแต่ว่ากระรอกกระแตนี่ไทยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ได้ได้ล้อนกเขาพี่น้องล้อยิงนกเขา เบิ่งกันว่าสิหมานบ่หมานครับ สุเทียมันก็ บ่น่าพลาดหรอกมั้งครับ ไปย่องเบาพี่น้องสิพาพี่น้องไปย่องเบา เพราะว่ายามมื้อเช้านี่นกเขานกเขามันจะขึ้นมันจะคู่เนาะครับพี่น้อง มันจะคู่มันจะขันเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับก่อนครับผม ไป ไปเลย นี่พี่น้อง ผมมาอยู่ตอนนี้อยู่ที่ป่าแล้วครับ ตอนนี้กำลังจอบนกอยู่ ก็เลย ได้กินแมงวันได้ได้ยินเสียงแมงวันพี่น้อง เพราะว่า ผมก็ เห็นขี้อิหยังบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออภัยพวก อ่าพี่น้องที่กำลังกินรับประทานอาหารอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับคือขี้เห็นครับผม ขี้เห็นอีตันครับผม นี่คือขี้เห็นอีตันเนาะ นี่ครับ เห็นหลักฐานแล้ว นี่ครับผมแล้วก็ผม อาณาเขตของเขาอยู่นี่นี่ครับหูเขาอยู่นั่นครับ หูของเห็นอีตัน เขาออกมา เขาขึ้นมานี่เขาก็มาขี่ไว้นี่ครับ อ่าโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ ลองทำการนะครับพี่น้องหากรงมาใส่นะครับเนาะ มื้อแลง ใส่ตอนแลงครับผมเพราะว่า เห็นอีตันนี่เขาจะมาเข้ากรงตอนแลงครับ เขาจะออกมาหากินตอน ห้าหกโมงแลงนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยว อ่าตอนนี้ เราก็จะไปเลาะนกต่อนะครับเนาะ แต่ว่าผมหางบ่วงไว้แล้วครับพี่น้อง หางบ่วงไว้แล้ว พี่น้อง ดักบ่วงไว้แล้วนะคว้างเขาเลียนออกมาเนาะ เขาเลียนออกมาสั่น ปึ๊บออกมานี่ห้อยต่ำบ่วงอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ติด เลียนไปนะเห็นบ่ มานี่ กว่าเขาแกจะมาขี่อยู่นี่ แกอาจสิมาจั่งซี้ครับ แกอาจสิออกมา ออกมาทางนี้ก็ได้ครับ ออกมาทางนี้หรือบ่แน่ก็ออกมานี่เลียนขึ้นนี่ครับ ก็บ่แน่คือกันขากลับอาจจะเป็นขากลับก่อนที่เขานอนครับ อันนี้เพิ่งขี่ได้ครับพี่น้อง ขี่มื้อคืนนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเลาะกันต่อกันครับผม ชัดเจนพี่น้อง <laughs> ชัดเจนเลย นี่ครับ ทางที่ผม มาดงดอน ว่าจะมายิงนกเขาดอนนี้ครับผมแต่ว่า นกเขา บ่ขันเลยครับ มิดอิมซิมเลยพุ่นนะ บ่มีเสียงกุกกรูกุกกรูแต่สิ่งที่มาเจอมาเจอ พี่น้องว่าอีหยังนี่เหลี่ยมๆเหลี่ยมๆแล้วก็ไม้สอดครับผม เอา วินิจฉัยกันเบิ่งดูพี่น้อง <laughs> โอ้ ยุคนายกประยุทธ์เนาะครับเนาะ นี่ครับ วินิจฉัยกันเบิ่งรถครับ เนี่ย นี่ อืม ผม ผมว่ามันแน่นอนแหละนี่ กอกยาสูบก็มีพี่น้องเอ้ยมีฮอดการเอาขี้ดินขี้หินใส่พร้อม โอ้ยดูก็ได้เนาะ มึงดูพี่น้องวินิจฉัยมึงดู อันนี้มัน แล้วก็นี่ครับ ไม้มันตัดมา <coughs> เพื่อจะไปเฮ็ด อันนี้ผมก็เคยผ่านมาก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนั้นผมมาการผมยางออกมาออกการนะครับเนาะ ยามมื้อคืน ผมยางมานี่แหละผมเห็นไอ้หนึ่งขี่มอไซค์มาพอดีไต่หมอแบดมาแต่ว่าหมอเลี้ยวลงไปพุ่นบาด หมอเลี้ยวลงไปป่าพุ่น พุ่นครับ มามือนี้มาเห็นหลักฐานมันแล้ว คันถ้ามัน มีรางวัลนำจับบางสิผมก็ สิแจ้งได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นลูกหลานพี่น้อง แถว บ้านนี่แหละครับก็เลยบ่อยาก แต่ก็อยากให้เพิ่นจับ ให้เพิ่น เอาไปบำบัดในเด้อพี่น้องเพราะว่ามันระบาดคักแล้ว จักหน่อยมันก็สิเป็นบ้าเป็นนั่นไป ทำลายผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ดี ต้อง ช่วยกันเนาะครับเนาะบางทีมันอาจจะเผาป่าได้เด้นี่ อาจจะเผาป่ายางไฟไหม้ป่ายางป่าโคกแถวนี้แหละครับพี่น้อง น้ำดอนหมู่เนี่ยอาจจะไหม้บึ้มบึ้มบึ้มย้อนพวกนี้ก็ได้ครับแต่ว่ายังดีที่มันดับอยู่นี่ ถ้ามันบ่ดับมันอาจจะไหม้บึ้มบึ้มบึ้ม มาหากินหายากก็มาเจอแนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ ว่าสิมา จอบยิงนกเขาอยู่ดอนนี้ครับ มือนี้นกเปิดว่าขันสันนี่พี่น้อง ธรรมดาปกติยามนี่นกมันจะขึ้นดอนครับเพราะว่าเขาเจ้าไถไร่ไถนา มันก็จะขึ้นมาดอนพี่มันก็ว่ากุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กกู้น้ำดอนครับ อันนี้มิดอิมซิมเลย เดี๋ยวสิได้ขี่รถเลาะละพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้จักสิมานบ่มานดอกพี่น้องเอ้ยมาออกมาเสาๆซื่อสงกรานต์พี่น้อง สงกรานต์เล่นน้ำบ่ได้ก็เลยออกมาเบิ่ง ยามเบิ่งบ่วงมาหา เลาะนกไปซั่นละพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวพาขี่รถเลาะไปเรื่อยๆนี่ครับทางออก อีเหียนอีเหินก็มีนะครับพี่น้องน้ำน้ำน้ำปลาเนี่ย ผมมาการพ่อผมไม่ได้ตั้งใจมาการดอกผมมาหน้าย่ำมือขึ้นนะครับมามาเฝ้าให้ แย่งไฟไปพ่อตามัน งงเงกงงเงกอยู่ จับบังกับโพกขึ้นว่าสิยิงมันก็เลยตื่นพี่น้อง ตื่นย้อนหยังผมย่างเข้าไปหามันแล้ว ปกติเพิ่นว่าคันเอาไฟล่อมันสิย่างเข้ามาหาไฟว่าซั่น แต่ว่าอันนี้ <coughs> ผมใจร้อนผมเลยย่างเข้าไปเหยียบ งาไม้งาไหลมันตื่น ครับเดี๋ยวขี่รถเบื้องน้ำขางทางเอาพี่น้องทางกลับบ้านนี่แหละ เอา เบื้องไปน้ำกันพี่น้อง เออ อ๋อนกเขาไปล่าจากตัวสองตัวนี่นะปู แต่ก็อยู่ดอนนี้ตัวพี่น้องมันมีนกเขา จะมาอยู่น้ำหากินน้ำขางทางนี่พี่น้อง แต่มือนี้รถสงสัยรถแล่นแต่เช้าอะ บ่มีหอด นั่นเลย เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปแวะพระลานหินดีกว่าพี่น้อง แต่เก่าพระลานหินนี่มันเคยมีขี่ อีเห็นหลาย เลาะเบิ่งขี่แล้วพี่น้อง ว่าธรรมชาติมันยังสมบูรณ์คือเก่าบ่แต่นกเขาก็มักมาอยู่เด้พี่น้องมักมาหากินอยู่ เดี๋ยวสิ โอ้ผุ่นผุ่นแม่นอีดีพี่น้องโอ้ยบินไปซ้ำ ฮะเอ้ย เอา บินไป เดี๋ยวผมจะสังหารมันระยะไกลเบิ่งดู มันสิหนีบ่ โอ้ยไปซ้ำพี่น้องตามันเร็ว ผมว่าแล้วมันต้องมาหากินแถวนี้ว่ะ นกเขา โอ้ ปีนี้คือบ่เห็นก้อนขี้เหียน ปกตินี่มักมาถ่ายไว้นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง น้ำดินน้ำหยัง ทรายหมู่นี่ครับ ปีนี้บ่มีบ่เห็นว่ะ จักของเลยอาจจะมีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันมันบ่หลาย มันอาจจะตายไปแน่นะครับ โอ้พุ่นมีอยู่พี่น้องแต่ว่าเก่าคักเก่าเนี้ยละ แต่โดนเติบแล้ว นี่พี่น้องมาถ่ายไป โดนเติบแล้วครับจนงอกเจ้าหน้าฝนพุ่นแล้วครับเดี๋ยวเบิ่ง ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องก้อนหนึ่ง อันนี้คือขี้เหียนนะครับเด้อ เหียนเสือคือครับ เหียนอมเหียนอมน่าจะบ่ยั่งแล้วครับบ้านผม เหียนอมน่าจะบ่ยั่งละฮึ ว่านกเขาเคียบ่พี่น้องคือมุนคักมุนแน่ ไอ้นกเขาห้อยขน อ่า โอ้ขี่รถล้อได้เบิดได้ไปเป็นพระลานหินไปเบิดพี่น้อง เป็นพระลานหินไปเบิดอยู่นี่ <coughs> มาหา <coughs> ตั้งแคมปิ้งแถวนี้เนาะที่มวน มีกองเดียวแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแต่โดนแล้วพร้อม มันเอาบ่มาทับ ห้อยเก่ามัน แล้วตัวผมเห็นน่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานพุ่นละครับ แต่ว่ามันตัวใหญ่อยู่มันอาจจะใหญ่มาแล้วมันอาจจะบ่ทันได้ก็น่าเขียนท่านได้กว้างไกลครับ อาจท่านได้เลาะมาไกล อีกกองหนึ่งก้อนหนึ่งพี่น้องน่าจะพร้อมๆกันพุ่นละครับกองห้าพุ่น นี่แต่คนหนูพี่น้อง พุ่น อยู่พุ่นกองหนึ่งอันนี้ก้อนหนึ่ง เหี่ยวแห้งฝนตกห้ามใส่เปื่อยละ โดนๆมันจะมาผ่านมาทางนี้เทื่อนึงมั้งสงสัย บ่แม่นอาณาเขตหากินของมันมัน มันเป็นหินเนาะ มันอาจจะบ่มีหนูมีหยังพี่น้องมันก็เลย มันก็เลยบ่ค่อยมา ย่างมามันก็เมื่อยมันซื่อๆนะ นี่ห้อยรถใหญ่ลงพี่น้องโอ้รถใหญ่สร้างมาลงเนาะ โอ้ ได้การบ่น้อบาดนี้ คลิปนี้ คือสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งแต่ขี้เสียขี้แต่ขี้แท้ บ่มานเลย ว่าสิเบิ่งนกเขาข้างทางครับ มันเห็นคนก่อนพี่น้องบินจาดรถ ฮึบ กล่องเงียพี่น้องแป๊บนึง กล้องเฮียเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี้ มันเนิ่นสูงโพด เอาเอาเดี๋ยวผม หาจังหวะยิงก่อนพี่น้อง หาจังหวะ บื้อโปกก่อน เพราะว่ามัน มันต้องพอนกเขาอีกสักตัวสองตัวละ ไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับ <coughs> เงียบวะครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็คือดีอยู่มันคือจัง บ่เห็นนก เงียบเลยพี่น้อง บ่มีวี่แววของนกเลย นกเขาอ่ะ เห็นสองตัว บ่ได้ยิงดอกมันตาไว้มันอยู่แปลน ปกติถ้าเฮาหยองน้ำดอนมันสิได้ยิงอยู่พี่น้องอันนี้มัน มัน มันบ่ขันบ่หยังเอาซะเลยแหมพี่น้อง เฮาก็เลยบ่รู้จุดถ้าธรรมดามันขันมันคู่นี่มันเฮาสิมีโอกาสได้ยิงมันเด้พี่น้อง อันนี้มิดอิมซิมเลย เบิด เบิดล่ะพี่น้องคือสิได้คลิปนี้คือสิได้เบิ่งแค่ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่หมานว่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอกันไหมพี่น้องเพียนหมานกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ ฝากติดตามมันด้วยพี่น้องยังบ่ไปไสดอก Studioบ้านนอกก็ยังอยู่คือเก่าแหละพี่น้องครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปซื่อๆครับช่วงนี้ จังน้อยก็ถึงฤดูกาลแล้วครับ ฤดูกาลล่านกไง แต่ว่ามันเป็นสัตว์สงวนล่ะครับพี่น้องถ่ายลงบ่ได้คือเก่าล่ะ เออเฮ็ดหยังก็ลำบากไปเบิดพี่น้อง เดี๋ยวผมมีโอกาสถ่ายหยังผมก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ